เออ
เฮ้ย
เอาเรื่อง
เสียง เอ อาร์
อีกอันแม็กดำอืม
我这里有物资。
เอาเรื่อง
แต่ตังค์ยังไม่พออ้อนเมียไม่ได้
อ่ะเก็บเสียง เอ อาร์ ก็มีเนี่ยเอา
我这里有物资。
มีทุกสิ่งทุกสิ่ง มีทุกอย่างเนี่ย อยากได้อะไรมาเอาเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ถือร้อยนัดกับปืนกลเดี๋ยว
เออมีคนยิงผมมา
เอา
เฮ้ยมีคนยิงผม
อยู่ไหนอยู่เนี่ย
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันรู้กัน
หน้าผมเลย เฮ้ยคนยิงผมหน้าผม
เอานะ
เออตัวก้นมาตัวก้นมา
คนคนวอ
ตัวก้นออกมา
标记了一处地点。
ตัวก้นออกมา
ขับมารอดเลยขับมาเลย
โอ้ไม่ทันแล้ววะขับไม่น่าทันแล้ววะจะระเบิดแล้ววะ
ทันของทันเลยท่านโน้
โอ้โห
โอ้ย
โอ้มันมันอ้อมมาเต็มเลยว่ะเต็มที่เลยแต่
โอ้โห
แต่ผมตัดรถมันได้
标记了一处地点。
เข้าบ้านให้ยัง
标记了一处地点。
เออมีเข้าบ้านแล้ว มีทั้งอะไรไม่รู้บังเต็มเลย สองตัวนะปาริมระวังนะโอ้ไปไปนู่นแล้วดิ ไปนู่นแล้วตัวหนึ่งแล้ว
标记了一处地点。
อ๋อ
ไหนอะ
แมนยูโดนสองศูนย์
ทำให้
ไอ้สามสองสามสอง
ทำให้แน่ไหนตรงไหนเอาเหรอเอาชิบหายแล้วอ๋อมันมีสามตัวเหรออันนี้มันตันได้ไหมตัวขวา
标记了一处地点。
ไอ้ห่านี่ก็จะว่าเป็นซุปแต่
ได้ไหมโอเคงั้นก็ต้องอยู่ตรงนี้
前方有危险！
มันมาหามาทำท่านโอม
ไม่มีนี่แหละ
ไม่มีเลยงั้นผมขับรถอ้อมด้วย
อยู่หลังเนี่ย หลังตรงเนี้ย
标记了一处地点。
ตรงเนี้ย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
标记了一处地点。
โจเจอล่าสุดคือหลังโอ้โหย
อ๋อสองตัวเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงกะจูดิ้งติ้งได้กลุ่มห้านี่ไอ้อย่างของมึงด้วย <laughs> นี่ก็เกี่ยววอจีบอนเลยเนี่ย
เอาชัวร์มาชัวร์เกือบหาย <laughs> เกือบหายเออผมก็นึกว่ายิงมันแบกมันแบกแกแกให้รวมเรียบร้อย
นะ แล้วก็ยืนตึ๊กๆอือดีแล้วอืดมาก เฮ้ยข้างหน้ามีรถอีกชิบหายแล้วกูไม่ทันแล้ว
โอ้มาละ
ยิงแม่งเลย
โอ้ตัวตัวเดียวซ้ายมือเขา
ยิงไม่ได้เดี๋ยวมันล่วง
เล่นก่อนเล่นก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องรีบชุบ อ๋อโชว์ล่อใช่ไหม โอเคโอเคเออโชว์ล่อก่อนเดี๋ยวผม มันน่าจะชุบเพื่อนอยู่ปะโชว์อย่าเพิ่งนะ โชว์ อันนี้ไม่ช่วยกัน
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
อันนี้ไม่ช่วยกัน
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาขับรถ
ความยาวอยู่
ไม่ต้องโชว์ไปซ้ำนะ
เอาไปได้คิวแล้วตัวนึง
ได้ยินเสียงรถไปทางไหนวะ เออนี่ไงข้างล่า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 ง ข้างล่างเขาเนี่ย
我标记了一辆载具。
นักจะจื้อ
เดี๋ยวไปรอแป๊บ หมดไหม
แถวรถอะ
ไม่เห็นวะ ไว้หน้าผมหน้าผมตัวนึง
ไม่ไม่อยู่หลังรถนี่แหละเมื่อกี้โชว์ไล่มันอยู่
หน้าผมตัวนึงหน้าผมหน้าผมหลังเขานะหน้าผมเลย แม่มันติ่มยังวะ <laughs> ยิงไม่โดนกูหรอกไปเลยจ้า
อ้าว ไหนอะ
มันอยู่ทางผมมันอยู่ทางผม มันวิ่งกลับไปหาใครแล้วแหละกลับหาคุณโจ๊กป่ะ
ไหนวะ เออ
<laughs> กูเอาจนได้กูเอาจนได้ แต่รถมันยางแตกนะ
รถมันโจก็ดันไปยิงยางหลังซะแล้วสิ
อ้าว มันนี้ได้ไหมมันยาวได้ไหม
点，标记了一处地点。
คุณแตกเออบ้านยาวก็ได้เอาบางแง่บ้านยาวก็ได้พุ่งเข้าไปเลยปิกาจู
标记了一处地点。
ไปเลย
หมดหน่วงจ้า
แตกก็แตกแค่นั้นแหละ ว้าว
เอาลงซ้ายขวา อุ้ยโอ เอ ดับเบิลยู อี เอ ดับเบิลยู ล็อกผมตัวหนึ่งแล้วก็ปืนรัวตัวหนึ่ง เออ เอ ดับเบิลยู แม่งล่อ
เอาอีกแล้ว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 กูเดี๋ยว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 แป๊บนึงเออต้องยักยักไปนึงไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยวมันจะเดินยากเดี๋ยวมันจะหลุดเองกี้อีกเฮ้ย อืม เอ ดับเบิลยู เว้ย
ยิงมันยิงใครเนี่ยยิงใครดาววะนะ
ฝั่งซ้ายฝาริมสองห้าศูนย์แต่แถวไอ้ คนไก่อะบอดไก่อะ ชุดหมอยบอดไก่วิ่งวิ่งแล้วฝาริมโลกเลยไอ้บอดไก่วิ่งแล้วทางบอดไก่
โอ้ไปไหนเอามาละ
เหลือไปไหนวะ ออกไปทางบอดไก่หมดไอ้ชิบหาย
前方有危险！
โอ้ยจิบหายเลยกู
ตายวงละ
อ้าวตายวง เออไอ้ เมา
ขึ้นโกดังอ่ะได้ไหม
โชว์มีสลิงเอาไหม
มีมีอยู่มีอยู่ แต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ในในโกดังเนาะ ขึ้นไปข้างบนสองเดี๋ยวโชว์อยู่หน้าโกดังนี่ โชว์อยู่โชว์อยู่หน้า อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
ตรงไหน
เฮ้ยแต่เดี๋ยวใครใครสมกฝั่งขวาเนี่ย
โกดัง
อ้าว
เอา
เอ้า
สตันไปแค่สตัน
ป่าริมโดนแบน ป่าริมโดนแบนว่างั้น
ทำไมแกโดนแบนอ่ะ
ให้เร็ว
เออให้โดนนะ
ไม่โดนแบนโดนเล่นเกินเวลาหรือเปล่า
โดนยิง ล็อกหนึ่งแล้วพัก
ตัวต้องไป เอา เอางั้นเดี๋ยวเอาเอาไปไปก็ไป
อันปักมาชนชนลงไป ได้ตัวเดียวนี่แหละ เนาะแต่เมาส์กู
เอ้าแล้ว สลิมทำไมโดนแบนอ่ะ
ไม่รู้
ยิงเยอะหรือเปล่า
อ่าเอาเลย นี่แหละสาเหตุที่ผมอยากกินเยอะ <laughs> นั่นไงว่าแล้ว
สิบคิวเอาก่อนผมก็สิบกว่าคิวสิบคิวสิบคิวคิวไม่โดน
เออ
มันขึ้นว่าอะไรล่ะปาเล่นต้องแปลมันจะแบนสามวันตรวจสอบหรือเปล่าเหมือนของผมอ่ะเคยโดนยังอ่ะสามวันอ่ะ